อีสานบ้านเฮาเด้อครับเสี่ยวอีสานเสี่ยวอีสาน โอ้ยเด้นายตัวผมนี่เป็นชาวอีสานบ้านป่ามาทำงานรับใช้อยู่บางกอกเมืองหลวงล่วงเลยแล้วหลายปีที่ผ่านตั้งแต่ออกจากบ้านฝนแรงผ่านมากัดฟันสู่ประคองเอาชีวิตฉีกพรมลิขิตขาดกระจุยได้ล่ำแข้งใช้แรงกายแลกเงินเลี้ยงกายใช้แรงกายแลกเงินเลี้ยงกายแม่ไม่สุขสบายแต่ก็ต้องสู้ทน ทนทนทน ทนทนทน แบบไหน แบบไหนอยู่ไหนเขาก็เรียกไอ้เสี่ยวว่าเป็นแต่ข้าวเหนียวและจิ้มต่อนปลาร้า ซื่อสัตย์หาเลี้ยงชีวาก็ยังถูกตาหน้าว่าเป็นคนเกียจคร้าน นาแล้งนาล่มจมอ่านจะเอาหัวกระบาลละที่ไหนทำกิน แบบไหนแบบไหนเครียดนะ โอ้ยคนเอ้ยทุกมือนี้มีศักดิ์ศรีแตกต่างแยกเป็นบนเป็นล่างไต่ออกตกเหนือกีดแบ่งกันแยกเล่าภาษาต่างแต่เอาเงินตาอยู่เหนือความถูกต้องอึดอัดแท้ทุกคนเหยียดยามยันแต่ละวันทำงานถูกประจานโดยคำเบาโทคนเราจืดจางน้ำใจโทคนเราช่างจืดจางน้ำใจแม้อยู่รวมแดนไทยแต่น้ำใจจืดจาง คนคนคน คนคนคน แบบไหนแบบไหนอยู่ไหนเขาก็เรียกไอ้เสี่ยวว่าเป็นแต่ข้าวเหนียวและจิ้มต่อนปลาร้า ซื่อสัตย์หาเลี้ยงชีวาก็ยังถูกตาหน้าว่าเป็นคนเกียจคร้าน นาแล้งนาล่มจมอ่านจะเอาหัวกระบาลละที่ไหนทำกิน แบบไหนแบบไหนเครียดนะ น้อยดองแดงตั้งแต่เป็นดักแด้ก็ทำงานทุกอย่างขุดคนขางปากทางเติบได้ใหญ่มากฝืดเครื่องแท้ธรรมชาติเป็นพิษเกิดความวิปริตจึงสัญจรล่าบ้านตายดาบนาลงตลาดหมอชิดเช่นชีวิตสมัครงานแสนยากไร้ทางเดินโดนขอหาซ่องโจรแม้ยากจนแต่มีคนซ้ำเติมก็จะเริ่มทำงานก็ต้องให้ผ่านพ้นภัย ทนทนทน ทนทนทน แบบไหน โอ้ย เอะอะกามใหญ่ดังยุบมันจะงอกจะหุบมันก็เป็นเรื่องของดัง บางคนนะที่เขามีสตังค์ไม่เห็นเขามีดั้งยังพาปกันยกยอ สังขารมันเป็นเรื่องยุบหนอการกำเนิดเกิดก่อมันเป็นเรื่องปวดร้าว ชาวดินหรือว่าชาวดาวอาสิ้นสุดสู่เจ้าก็ตายคือการ สละลา